มาเด้อบัดนี้เด้อแล้วแล้วพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆนัวๆแล้วก็ใส่ข่าอ่อนนำ เพื่อนเนี่ยเคยสัมผัสแบบนี้ ปลาแห้งเอ้ยแมงวันต้องใช้ปลาแห้งอะ ไม่กิน แต่จะกินกับไม่หรอก มา หอมข่าอ่อน อืม ตะกี้แม่ให้กินแบบแล้วมากมาก เคยเป็นแม่ค้า ย่ำมื้อเช้ามากก็ซ้ำ บ่ายจะปั่นข้าวแล้วก็ย่าง ย่างกินไปน้ำทาง ว่าแล้วก็ขึ้นหอดแม่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ อร่อย อืม สามีขอว่าซื้อสากินมื้อแรกนะ มื้อนี้นะเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นกินหวานชาลี อืมอืม แซ่บไป ข้าวมันทอดไม่ข้าวกันครับ อืม จับเนื้อเหลือกันละ มันทำบุแซ่บแบบนี้เฮ็ดลองเด้ อย่างไปตามทางพอ อืม หอมค่ะ ตำไปใช้กับหน่อไม้สมหน่อไม้ดองก็แซ่บเนาะ แห้งแซ่บ อืม สุดยอด ข้าวฮ้อนอ่อนๆแห้งคัก ชื่อบ้านเฮาข้าวใหม่อีกเนาะ อยู่บ้านเนี่ยปิ้งกบปิ้งแหมๆแล้วก็มาตำ ตำใช้หน่อไม้ส้ม โอ้ย ผู้ใดมีเอามาได้สิเฮ็ดให้กิน แซ่บ อืมอืมอืม อืม อืม อร่อยมาก อิ่มเลย อืมพี่น้อง เบิดนั่นนี่พอดีอิ่มเลย อืม หอมข่าอ่อน กับหัวบัว เขาไม่สิแสบค่ะมันขาวห่อนเลยพี่น้อง ขาวห่อนอ่อนนุ้ย อืม คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณขอบใจพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อซีไอเตอร์